สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกหนูมานำเสนอเรื่องโปรแกรมคำนวณค่าที่จอดรถ และสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวณัฐการดำแดง สอง นาย Phuwamin_17 ช่างพูด และนางสาวมัณฑนาอ่อนแก้ว ประโยชน์ของโปรแกรมคำนวณค่าบริการที่จอดรถ ช่วยให้ผู้ประกอบการลดข้อผิดพลาดในการคำนวณ เพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการและยังสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปใช้การบริหารจัดการพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงป้องกันการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนผู้ใช้งานทั่วไปก็ได้รับประโยชน์เช่นกันค่ะ เพราะช่วยประหยัดเวลาและสร้างความโปร่งใสในเรื่องค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ระบบที่ทันสมัยยังช่วยให้สามารถจองที่จอดรถล่วงหน้าหรือจ่ายเงินออนไลน์ได้อีกด้วย Input นำข้อมูลเข้า วิธีทำงาน หนึ่ง ผู้ใช้กรอกเวลาเข้าออก เช่น กรอกเวลาเข้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที กรอกเวลาออก สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สอง โปรแกรมจะคำนวณเป็นชั่วโมงบวกนาที สาม แสดงผลค่าที่จอดรถตามเงื่อนไข Process กระบวนการประมวลผล หนึ่ง รับข้อมูลเวลาเข้าออกและอัตราค่าบริการที่กำหนด สอง คำนวณระยะเวลาที่จอด หักนาทีฟรีแล้วเลือกสูตรคิดเงินได้ตามโหมด สาม รวมค่าบริการและตรวจสอบเพดานค่าปรับ สี่ แสดงผลลัพธ์เป็นระยะเวลาที่จอด รายละเอียดการคิดเงินและยอดสุทธิ Output ผลลัพธ์ หนึ่ง ระยะเวลาที่จอด แสดงเป็นวัน ชั่วโมง นาที เช่น สองชั่วโมงสิบห้านาที สอง รายละเอียดโหมดการคิดเงิน แสดงเป็นวัน ชั่วโมง นาที เช่น สองชั่วโมงสิบห้านาที สาม ยอดรวมสุทธิ คือการแสดงผลเป็นเงินจำนวนบาท เช่น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และต่อไปคือโค้ดโปรแกรม Index ค่ะ และหน้าโค้ดโปรแกรม Calculus ต่อไปคือการทดสอบโปรแกรม ผลลัพธ์การคำนวณค่าบริการที่จอดรถ เวลาเข้า เวลาออก ค่าบริการที่จอดรถ สามารถแสดงได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณ